ติดตามสาระดีๆรู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจหลากหลายประเด็นใกล้ตัวกับรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบรญชาการกองทัพไทยคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยาพิรมพักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะเราจะพาคุณผู้ฟังเนี่ยย้อนเวลากลับไปเมื่อสมัย40ปีที่แล้วนะคะที่ผ่านมามีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายนะคะกับประเทศเพื่อนบ้านของเราค่ะโดยเฉพาะในส่วนของประเทศกัมพูชาเองนะคะในตอนนั้นเนี่ยมีสงครามเกิดขึ้นนะคะมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ต่างๆนะ,ะ่ะในสมัยเด็กๆเ,เนี่ยก็เคยเรียนเหมือนกันในหนังสือนะคะ4ปีนรกในเขมรเรื่องราวต่างๆเนี่ยโหดร้ายมากนะคะแต่ด้วยการที่ประเทศไทยเองเนี่ยเป็นประเทศเพื่อนบ้านก็ได้มีการ เข้าไปช่วยเหลือนะคะแล้วก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะคะจากสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยลงไปดูแลด้วยวันนี้ค่ะเราจะมาร่วมพูดคุยถึงเรื่องราวนี้กันนะคะโดยตอนนี้ดิฉันอยู่ในสายกับพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กค่ะอดีตประหลัดกระทรวงกลาโหมที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะสวัสดีครับคุณพิรยาครับสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพท่านครับสวัสดีครับ ะอาจย์คะเปิดหัวมาด้วยเรื่องราวเนะะี่ยเมื่อ40ปีที่ผ่านมาก็มีการเกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ต่างๆมากมายเนี่ยนะคะแล้วก็ในขณะนั้นเองเนี่ยแสดงให้เห็นถึงพระเมตตานะคะที่สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมีต่อประชาชนไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยเองนะคะรวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วยวันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกันในถึงเรื่องราวนี้ค่ะตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นคะจารย์คะในประเทศเพื่อนบ้านของเราอะคะ่ะดีครับที่ชวนคุยเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ สี่สิบกว่าปีแล้วแล้วก็จริงๆแล้วยังทรงคุณค่าอยู่สำหรับ<ม>คนไทยที่จะได้รับทราบเรื่องเหล่านี้ซึ่งผมก็ดีใจนะครับที่ส่วนหนึ่งเคยรับราชการอยู่ในพื้นที่ที่ชายแดนไทยกัมพูชา<ม>แล้วเมื่อเหตุการณ์ต่างๆคลี่คลายลงไปแล้วก็เมื่อรับราชการในระดับสูงขึ้นมาต่างๆจึงได้มีโอกาสไปทบทวนว่าไอ้ภาพเล็กๆ ที่เราเห็นตอนเป็นผู้หมวดผู้กองที่อยู่ชายแดนนั้นนะ,ะภาพใหญ่มันคืออะไรครับผมขอไปเริ่มต้นนู่นเลยนะครับเอาเป็นว่าสงครามในเวียดนามนะครับสงครามเวียดนามคนไทยเราคุ้นเคยกันดีสำหรับคำนี้ไม่ได้รบกันเฉพาะในเวียดนามอย่างเดียวก็ยังมีแพร่กระจายเข้าไปในลาวนะครับแล้วก็ในกัมพูชาด้วยสงครามเวียดนามเนี่ยได้เริ่มต้น กันมานะครับแล้วก็มาเอาเป็นว่าตัดตอนเพื่อให้กระชับขึ้นนะครับเวียดนามเหนือมีชัยต่อเวียดนามใต้อตอนนั้นแบ่งกันนะครับแบ่งเป็นเวียดนามเหนือซึ่งมีอุดมการเป็นคอมมิวนิสต์ส่วนเวียดนามใต้ก็มีอุดมการว่าเป็นประชาธิปไตยโดยสหรัฐสนับสนุนอยู่วันเวลาผ่านไปรบกันคร่าวๆตัวเลขกประมาณเกือบสิบปีเวียดนามเหนือมีชัยชนะ แล้วก็วันที่ถือว่าเป็นวันสำคัญก็คือวันที่30เมษายน2516นะครับย้ำว่าโน่น no, นะครับ30เมษาย,ยน2516กรุงไซงงอนซึ่งก็เป็นเมืองหลวงของเวียดนามใต้แต่อเอาเป็นว่าเวียดนามก็รวมเป็นประเทศเดียวครับเดิมแบ่งเป็นเหนือกับใต้ก็เป็นประเทศเดียว <Okay. S 2> นั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นหรือว่าเป็นสารตั้งต้นของ ในเวียดนาม,มเวียดนามก็มีพรมแดนติดกับกัมพูชาลองนึกภาพแผนที่ดูนะครับเรื่องของสงครามเรื่องของอุดมการต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้หยุดลงแค่เส้นเขตแดนมีอุดมการมีความคิดทั้งหลายนะครับรวมทั้งเวียดนามวันนั้นมีกำลังทหารที่แข็งแกร่งมากมในเอเชียเนี่ยถือว่าเขาเป็นหนึ่งเดียวนะครับ สงครามในเวียดนามเวียดนามก็ปกครองดระบอบคอมมิวนิสต์มาถึงในกัมพูชาวันนั้นนะครับคือวันที่17เมษายน2518นะครับสองปีหลังจากที่ไส้ง่อแตกเนี่ยพอพดซึ่งก็เป็นใจคำว่าคอมมิวนิสตัวพ่อนะครับซึ่งเป็นเจ้าของอุดมการเป็นผู้นำทักจิตวิญญาณเป็นผู้ที่จัดตั้งกำลังคเขมนแดงขึ้นมาก็ยึดอำนาจในกรุงพนมเปญได้สำเร็จ นี่แหละครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นโดมิโนครับระหว่างในเวียดนามแล้วก็เข้าไปถึงกัมพูชาแล้วไทยเองซึ่อยู่ในเวลานั้นนะครับผมเป็นนักเรียนในร้อยอยู่ก็ติดตามข่าวตลอดรู้แล้วว่าในคำว่าศึกเหนือเสือใต้มันคืออะไร <c oughs> เพราะฉะนั้นสิ่งที่โพคดเนี่ยใช้หรือว่ามีอุดมการในการปกครองดินแดนกัมพูชาในเวลานั้นก็คือ รีว่ามีความคิดเรื่องการจัดระเบียบสังคมใหม่เรื่องที่ถือว่าโลกจดจำแล้วก็ถูกไปสร้างเป็นภาพยนต์ก็คือเรื่อง Killing Field เคยดูไหมครับค่ะยังไม่เคยดูค่ะแต่ว่าตอนเด็กๆเ,เนี่ยเคยอ่านหนังสือเป็นหนังสือนอกเวลาเรียนนะคะ4ปีนรกในขเขมรน,นะคะอาจารย์คะครับเอาเป็นว่าหนังเรื่อง Killing Field ะนะครับน่าจะประมาณสัก20กว่าปีมาล้ค่ะก็ถูกสร้างขึ้นมาเอาล้วครับกลับมาที่เรื่องจริง การปกครองของโพพต์เนี่ยทำให้ประชาชนชาวกัมพูชาเนี่ยลำบากมากคือแกมดีความคิดนะครับว่าไม่มีชนชั้นนั่นหมายความว่าคนที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศอะไรต่างๆทำงานธนาคารครูอาจารย์ต่างๆนะครับนักธุรกิจต่างๆจะต้องออกไปจับจอบจับเสียมทำเกษตรกรรมมีเรื่องจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคนต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะต้องถูกผลักออกจากสังคมเมืองมาสู่ชนบทเนี่ยก็เกิดการบาเดเจ็บล้มตายไม่เคยทามาก่อนแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เริ่มหนีเข้ามาในไทยแล้วใชนไหมครับเรามาตั้งต้นกันตรงนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นรัศดรคเมรเ,เนี่ยครับก็เริ่มทยอยเข้ามาตามชายแดนไทยกัมพูชาแต่แดนไทยกัมพูชาเนี่ยเจ็ดร้อย ก้าสิบแปดกิโลเมตรยาวเป็นแนวนะครับบางช่วงก็เป็นช่องเขาบางช่วงก็เป็นพื้นราบบางช่วงก็เป็นอะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่เอาเป็นว่าเขาเดินเข้ามากันได้สบายๆยาวตั้งแต่นูนนะครับุรินลงไปถึงจังหวัดตราดนี่นี่คือชายแดนนะครับยาวมากรัษฎรของกะเมรที่หนีตายเข้ามาเนี่ยค,คือเขาก็หมดเนื้อหมดตัวแล้ว จากการที่ถูกผลักออกจากเมืองมาสู่ชนบทซึ่งเรื่องต่างๆเหล่า,า,านี้นะครับ <c oughs> ก็ทยอยหรือว่าเป็นข่าวในประเทศไทยซึ่งเราก็ตั้งหลักได้พอสมควร <c oughs> ในกรณีที่เรียกว่าสงครามมันมีแต่เราไม่มีประสบการณ์เราไม่เคยเผชิญกับเรื่องของผู้อพยพหนีไปเข้ามาห <c oughs> ลายแสนคน <c oughs> <c oughs> ตลอดแนวชายแดน <c oughs> ครับ แล้วก็พื้นที่ที่ถือว่าเข้ามาสะดวกที่สุดเนี่ยแล้วก็เป็นพื้นราบแล้วเดินเข้ามาเลยแล้วก็มีจํานวนราษฎรเขมรเข้ามามากที่สุดเนี่ย<ะ>ก็ที่เขาล้านอําเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเรามาตั้งหลักคุยกันตรงนี้นะครับว่าการอบยพทยอยเข้ามาตลอดแนวชายแดนเนี่ยเป็นแสนแสนคนเนี่ย<ะ>ิ่งตอนนั้นผมก็อยู่ที่อำเภอวัฒนานครน,นะครับ<ะ>ตอนนั้นยังเป็นจังหวัดปราจีนบุรีอยู่<ะ>ปัจจุบันนี้ก็คือเป็นจังหวัดสระแก้วไปแล้ว ตลอดแนวชายแดนเนี่ยครับที่หน่วยทหารประจําอยู่นทั้งหมดเนี่ยก็ต้องเผชิญกับคลื่นมนุษย์ที่อยู่ในสภาพที่น่าอานาถมากนะครับสะเมนแดงเนี่ยจะบังคับให้ราศดรใส่เสื้อผ้าสีดําหมดค่ะแล้วภาพที่ผมจําไม่ลืมเลยก็คือแม่นะครับที่อุ้มลูกและขษะะเกือบจะเป็นพารกเข้ามาแม่ก็จะป่วย นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะท้องเสียเพราะ<ม>ว่าเก็บพืชอะไรต่างๆเราเนี่ยระหว่างทางก็กินมาเรื่อยนะครับดื่มน้ำไม่สะอาดคืออยู่ในสภาพหนีตาย<ม>เพราะฉะนั้นป่วยนะครับเป็นมาลาเรียแล้วก็ส่วนสภาพขาดอาหาร<ม>แล้วก็มีลูกกระเตงมาแล้วก็มีเสื้อผ้าอะไรอยู่ในถุงห่อมาหน่อยน,<ม>นี่คือภาพที่น่าอนาที่สุด<ม>แล้วจุดที่ ผมชวนคุยกันวันเนี้ยนะครับเพื่อให้เห็นพระมาหากรุณาที่คุณเนี่ย<ะ>คือที่เขาล้านอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตรังวันนั้น<ะ>มีการรวบรวมนะครับแล้วก็รายงานเข้ามาที่ทางสภากาชาติไทยค่ะวันที่20่สิพฤษภาคม2 5 2<ะ>2มีการตรวจสอบแล้วว่ามีราษฎรเขมรเข้ามานอนเกลื่อนกลาดกันเลยเนี่ยประมาณ1นึ่งแสนคนอ้โหที่ตราดเนี่ยนะฮะครับ อปอระเอิน oh, okay. ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่โล่งนะครับ <Okay. S 2> แล้วก็มีช่องทางผ่านเข้ามาจากเขมรเ,เนี่ยเข้ามาสู่ดินแดนไทยเนี่ยครับก็เลยเป็นพื้นที่ที่ถ hmm. ือว่าใหญ่โตมาก <Okay. S 2> แล้วก็มันเป็นอะไรที่น่าตกใจ่ะ huh. แล้วตอนนั้นทางประเทศไทยเองเนี่ยมีการ hmm. รับมืออะไรยังไงอะคะอาจารย์เนี่ยครับคือประเด็นที่ผมอยากจะขอถ่ายทอด้ังนะครับ <Okay. S 2> ว่าเรื่องของการรับมือเนี่ย ต้องยอมรับว่าต้องหาเจ้าภาพก่อนอย่าลืมว่าหน่วยงานหลักเนี่ยนะครับมีครับโอเคทหารที่เฝ้าอยู่เขาก็เป็นทหารนะครับเขาก็ดูแลเรื่องของอาณาเขตเขตแดนแต่คนที่มานอนเกลื่อนกันอยู่เนี่ยไม่มีอะไรกินเนี่ยป่วยนะครับทายนั่นนะทีฮะครับอะไรต่างๆ่างเหล่านี้ทหารก็ทําอะไรไม่ได้กระทรวงมหาดไทยก็มีบทบาทของเขาอยู่จํานวนหนึ่ง ตามไปทามาทั้งหมดเนี่ยครับเรื่องเนี้ยได้ขึ้นไปถึงที่สภาการชาติไทยค่ะซึ่งในวันนั้นนะครับขออนุญาตว่าย้อนเวลาไปตรงนั้นก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถในเวลานั้นค่ะซึ่งท่านทรงประทับอยู่ที่หัวหินทรงประทับแล้วก็ทรงรับทราบข้อมูลสถานการณ์เหล่านี้ท่านตัดสินพระไทยที่นำคณะ<ม>เดินทางไปที่เขาล้านนะครับ พื้นที่ตีกระเมนนอนกันอยู่เนี่ยนะครับเป็นแสนเนี่ยวันนั้นเป็นวันที่น่าจดจำมากนะครับ26พฤษภาคม2522เพียงแค่6วันเท่านั้นเองนะครับหลังจากที่ทรงทราบตรงนี้ท่านก็เสด็จนะครับโดยเฮลิคอปเตอร์ลงไปในพื้นที่ซึ่งตรงนั้นคือจุดเริ่มต้นของความช่วยเหลือที่ระดมกันเข้ามา Mm hmm. เมื่อท่านทรงมีพระเมตตาครับ <Okay. S 2> แล้วก็ใช้กรอบการทำงานของสภากาชาติไทย <Okay. S 2> เอาละครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดการบูรณาการกันขึ้น mm hmm. okay. ตรงนี้สำคัญนะครับ <Okay. S 2> ว่ากระทรวงตระวงกรมต่างๆนี่ยหรือว่าเอกชนอะไรต่างๆที่จะเข้าไปช่วยเนี่ยต้องมีระบบ mm hmm. เพราะฉะนั้นเนี่ยพระราชภารกิจที่ท่านทรงริเริ่มและทรงมีพระเมตตาตรงเนี้ย okay. คือการประสานงานการบูรณาการของส่วนต่างๆเกิดจากระบบขึ้นว่าโอเคหมอมาจากไหนพยาบาลมาจากไหนยูกยามาจากไหนทหารทำอะไรใครจะเป็นคนเรียกว่าวางผังสำหรับคนแสนคนอน้ำดื่มจะอยู่ตรงไหนโรงอาหรตรงไหนคนแสนคนจะทำยังไงคนป่วยทำยังไงเด็กเล็กทำยังไง ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นนะวันนั้นที่ท่านเสด็จพระราชดำเนินไปถึงครับนี่คือเรื่องราวที่อยากจะมาถ่ายทอดให้ฟังครับค่ะไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะที่พระองค์ท่านเนี่ยจะเสด็จพระราชดำเนินไปด้วยพระองค์เองในพื้นที่ที่ต้องบอกว่านะตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีความสะดวกสบายแต่อย่างไรเลยนะคะแล้วก็เป็นภาพที่น่าสงสารซะด้วยนะคะอาจารย์คะครับเรื่องนี้ผมเคยมาเรียบเรียงนะครับแล้วก็มาค้นคว้าเพิ่มเติม เพราะว่าฟังเขาเล่ามาบ้างอะไรมาบ้างก็ไปค้นในอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ผมได้เขียนลงในมติชนเมื่อวันที่14พฤศจิกายน2559ร,ราหรือก้าโน,โน่นนะครับเขียนลงในมติชนเกี่ยวกับบทความที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยนะครับว,ว,ว่าต้องรวบรวมเอาไว้แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ชนรุ่นหลังจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในบ้านในเมืองของเพื่อนบ้านเราแล้วก็เราเนี่ยได้มีน้ำใจอย่างไรโดยเฉพาะน้ำพระราชหฤทัย ที่ทรงได้วางสิ่งต่างๆรากฐานเหล่านี้ไว้ให้ <Okay. S 2> เพราะฉะนั้นระบบก็เริ่มทำงานนะครับ <Okay. S 2> มีพระราชบริพานที่เข้าไปทำงานอยู่ในศูนย์ <Okay. S 2> แห่งนี้าหารครับแล้วก็ความช่วยเหลือต่างๆจากต่างประเทศก็เริ่มเข้าไป mm. ทั้งหมดเนี่ยตัวแม่งานตัวคนที่คุมขายงานทั้งหมดก็คือสภากาชาติไทย <Okay. S 2> ซึ่งมันก็เป็นระบบขึ้นมาแล้ว mm. เพราะว่า สภากาชาติไทยนะครับตั้งแต่ในอดีตอะไรมาต่างๆก็เป็นงานที่เป็นภารกิจที่ทํามาตลอดมิชะนั้นแล้วเนี่ยก็จะเกิดความสับสนโอลมาดเรียนให้ทราบว่าไม่ใช่เฉพาะที่เขาล้านนะครับตลอดแนวชายแดนเนี่ยอยากให้พี่น้องหรือว่ท่านผู้ฟังได้รับทราบไว้มีประมาณไม่ต่ำกว่าห้าสิบจุดโอ้โหที่ที่มี<ด><ใ>นคนมา<ท>รวมตัวกันอย่างงี้นะฮะครับ ที่ลักษณะหนีตายข้าม<ช>โรมแดนมาเนี่ยนะครับซึ่งก็นูนไลตั้งแต่สุรินบุรีรัม<ช>อะไรเนี่ยนะครับไลลงมาแล้วก็ใต้สุดก็คือที่ทางตราดนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยประวัติศาสตร์ตรงนี้ควรได้รับการบันทึกาไว้เราคนไทยเนี่ยครับ<ช>โดยพระหมหาการุณาที่คุณแล้วก็กลายเป็นลักษณะของโครงข่ายการ<ช>ที่ทำให้สูนอื่นๆน,น,นะครับก็ทำงานในลักษณะนี้ด้วย <c oughs> เราเซฟหรือว่าเราช่วยดูแลคนเหล่านี้ว่าตัวเลขไม่ต่างกับประมาณหกแสนคนโอ้ <c oughs> นี่คือมีการจัดตั้งเป็นศูนย์ผู้อพยพหรือว่าผู้ลี้ภัยอย่างนี้เลยใช่ไหมคะใช่ครับกระจายกันอยู่ตามแนวชายแดนนะครับ <c oughs> มีใหญ่บ้างเล็กบ้าง <c oughs> รวมแล้วตัวเลขเนี่ยประมาณหกแสนกว่าคนซึ่ง <c oughs> ในข้อมูลของต่างประเทศเนี่ยเขาบันทึกเอาไว้ยเยอะเลยนะครับ <c oughs> องค์กรระหว่างประเทศเนี่ยของเราเนี่ยไม่ค่อยดีเลย ใช่ครับเสียดายขณะเนี้นะครับผมเชื่อว่าหลักฐานต่างๆรูปภาพต่างๆบางคนเนี่ยอาจจะครอบครองมีอยู่อะไรเนี่ยผมจึงอยากให้เกิดการนํามาสังคายนานํามารวบรวมกันเอาไว้เพราะว่ามันก็จะขายไปตามการเวลาเสียดายครับเป็นอดีตที่ขมขื่นแต่ก็น่าจดจํา เพราะว่าในวันนั้นนะคะ์จาจค้าย6่ะ26พฤษภาคมเนี่ยถ้าไม่ได้รับพระเมตตานะคะจากสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในขณะนั้นที่เสด็จด้วยพระองค์เองเนี่ยนะคะทำให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยเริ่มที่จะเข้ามาแล้วก็ตื่นตัวแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะจย์คับภาพ ที่มีนอนเกลื่อนการเต็มไปหมดคนป่วยคนอะไรได้มีการจัดสรรระบบต่างๆเนี่ยความเป็นอยู่หรือว่าชีวิตของผู้ริภัยเข้ามาเนี่ยค่ะเขาได้มีการจัดสรรเป็นยังไงกันบ้างอะคะอาจารย์คะตรงนี้ดีครับคือการขับเคลื่อนอตัวศูนย์ตัวเนี้ยนะครับสิ่งที่ผมเองก็ได้รับทราบแล้วก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปดูบ้างน,นะครับส่วนหนึ่งก็คือการนําเด็กออกมาเด็กเนี่ย ถ้าเป็นเด็กเล็กนะครับก็จะมีศูนย์ดูแลเด็กเล็กเด็กได้ทานนมนะครับได้ทานอาหารโอ้ยเด็กที่ผอมเหลือแต่กระดูกนะครับภาพที่ไม่น่าดูเลยต่างๆเราเนี้ยมีเยอะแยะนะครับก็พื้นมีชีวิตขึ้นมาส่วนเด็กที่อยู่ในเกณฑ์เรียนหนังสือก็มีห้องเรียนในศูนย์เนี่ยครับมีรจัดตั้งขึ้นครับในประเทศไทยมีการจัดตั้งโรงพยาบาลนะครับ ในเวลานั้นก็เป็นเต็นท์นะครับบ <mean S 2> างส่วนก็เป็นไม้ไผ่ mm. ทุกอย่างสะอาดเรียบร้อยนะครับระบบต่างๆเรียกว่าสุขสาศาสตร์นะครับระบายน้ําส้วมน้ําประปาน้ําดื่มโร mm. งอาหาร mm. mm hmm. ก็มีชีวิตกลับคืนขึ้นมา <ka> จากที่ผมใช้คําว่าเกลือเป็นเกือนตายเนี่ยนะครับก <ka> ็กล,ลายเป็นมีชีวิตขึ้นมาสมบูรณ์ศูนย์เนี้ยขับเคลื่อนไปได้ประมาณเจ็ดปี ซึ่งเมื่อสงครามคลี่คลายนะครับในกัมพูชาในเขมรเนี่ยเราก็มีการประสานงานว่าขอให้คนเหล่านี้นะครับที่รอดชีวิตผลทวนสมบูรณ์แข็งแรงดีเรียนหนังสืออ่านออกภาษาไทยด้วยนะครับตับไปทั้งหมดเนี่ยปิดตัวลงเมื่อวันที่4กรกฎา 2, คมสองพันก่ะี่สิบกาและหลังจากนั้นนะครับอันนี้ก็ต้องเรียนให้ทราบไว้ว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย เป็นพื้นที่ที่มีคุณค่านะครับทั้งจ,จิตใจรวมทั้งเป็นพื้นที่ที่ถ้ามองให้เรียกว่ายัางมีคุณค่าเนี่ย<ะ>ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นพื้นที่ที่มีคุณค่าจริงๆ<ะ>ก็มีการจัดสร้างลักษณะเป็นพิพิธภัณฑ์<ะ>ขึ้นมานะครับ<ะ>ซึ่งศาลาหรือว่าอาคารหนึ่งเนี่ยนะครับชื่อว่าศาลาราชการุณบศาลาราชการุณในพื้นที่ตรง วันที่26พ,พฤษภาคม2537ท่านสเสด็จไปอีกครั้งหนึ่ง <c oughs> เพื่อไปเปิดศาลาอันนี้ <c oughs> ปัจจุบันเนี่ยครับยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เปิดให้นักท่องเที่ยวรั่วนักเรียนนักศึกษาต่างๆได้เข้าไปศึกษาไปเรียนรู้ไปซึมซับกับเรื่องต่างๆเหล่านี้ครับนี่ ที่จังหวัดจาดนะครับค่ะอาจารย์คะที่อาจารย์เล่ามาให้ฟังเนี่ยพระมหากรุณาธิคุณในส่วนของพระเมตตาทําค้าจุนชีวิตเนี่ยนะคะไม่ว่าสถาบันพระมหากริา์เนี่ยนะคะจะเสด็จไปณที่ใดในพื้นที่แห้งแล้งพื้นที่นั้นก็กลับเขียวชอุ่มชุ่มชื่นขึ้นมานะคะพื้นที่ใดที่กําลังเกิดความร้อนรนต่างๆเนี่ยก็จะดับร้อนคลายเป็นความเย็นไปนะคะนี่ก็คือพระเมตตาะะของสถาบันพระมหากริย์ค่ะอาจารย์คะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราควรรับทราบแล้วก็ควรภาคภูมิใจนะครับว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยท่านได้ดทรงมีพระมหากรุณาที่คุณนี่เป็นแค่หนึ่งเรื่องนะครับ <ฮะ S 1> ที่นำมาพูดคุยกัน <ฮะ S 1> ซึ่งก็มีอีกหลายๆเรื่องหลายมิตินะครับ <ฮะ S 1> ที่ทำให้เรียกว่าอยากจะบอกว่าเราเองมีเมตตาธรรมแล้วก็มีความเป็นเพื่อนนะครับต่อเพื่อนบ้านของเรา ที่อยู่รอรบๆประเทศเนี่ยครับมีเรื่องเล่าเยอะนะครับ<ะ>ซึ่งขอบคุณที่มาชวนคุยในเรื่องนี้เพราะว่า <c oughs> มันเป็นอะไรที่มันหายไปแล้วจริงๆใช่ค่ะสำหรับเรื่องแบบนี้ครับอ,อันจริงนี่ก็คือเกือบจะลืมเลือนไปแล้วนะคะเนื่องจากว่ามันก็ผ่านมาหลายสิปีแล้วแล้วก็ เยาวะชนรุ่นใหม่หรือว่าคนรุ่นหลังๆนี้ก็อาจจะไม่ทันในส่วนของเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ถ้าเราไม่ได้นํากลับมาเน้นย้ำนะคะว่ามาบอกเล่าให้กับทุกๆท่านเนี่ยได้รับฟังกันอีกครั้งหนึ่งเรื่องราวเหล่านี้ก็จะสูญหายเลือนไปตามกาลเวลานะ่ยอาจา์ครับถ้าทางกองจาก,การกองถ่ายเห็นนะครับมีโอกาสที่จะทําให้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับโดยเฉพาะภาพนะครับค่ะ จะไปอยู่ที่ไหนตามส่วนตัวอะไรต่างๆแล้วแต่จะมีการรวบรวมอะไรกันมาได้โอ้โหจะเป็นอะไรที่มีคุณค่ามากนะครับค่ะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าในโอกาสต่อๆไปนอาจารย์จะได้นําเรื่องราวความสําคัญของประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมาบอกเล่าให้กับพวกเราได้รับฟังกันอีกนะคะด้วยความยินดีครับคุณพิรยาและก็ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับด้วยความยินดีครับ ค่ะและสําหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กนะคะอดีตประลัดกระทรวงกลาโหมที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะที่ได้มาบอกเล่าให้กับพวกเราได้รับฟังกันนะคะสําหรับใคร <c oughs> ที่อยากจะติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะทางอาจารย์เองก็มีในส่วนของ YouTube Channel นะคะปูแปะพอดแคสต์ค่ะก็สามารถไปติดตามรับฟังกันได้นะคะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณคุณปริยาครับขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านครับสวัสดีครับค่ะสวัสดีค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองประชาก,การกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง y ย u ทูบช่องอาทับพ Podcast ดิฉันพิรยาพิรมพักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะกองทัพไทยเปิดรับสมัครคนทหารออนไลน์ประจำปี25 6 7คุณสมบัติเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ18-20ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช2,547ถึง2,549เป็นทหารกองเกินที่มีอายุ22ถึง29ปีบริบูรณ์คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช2,538ถึง2,545ซึ่งเป็นผู้ผ่านการตรวจเลือกแล้วแต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการเป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ไม่พิการทุพพลภาพหรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหารตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติรับราชการทหารพุทธศักราช2,497 สามารถสมัครด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th ตั้งแต่บัดนี้ถึง28มกราคม2567หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้านเสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือเสียงนี้ต้องการความรวดเร็วเสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่น ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทางเพราะหนึ่งชีวิตของเขาเป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคนผู้ป่วยฉุกเฉินโทรสายด่วน1669ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิตด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย